สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูกิตเป็นเรื่องที่ อยากให้ทุกคนลองดูคลิปนี้ดีๆนะครับ แล้วก็ ความสำคัญของคลิปนี้เนี่ย มันเป็นปัญหาที่ เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่อง ง่ายๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นการวัดความรู้เลยแหละ วัดความรู้เลยว่า ถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับท่าน นะครับ เขาโทรมาบอกกับท่านอย่างนี้ เหมือนโทรมาถามอาจารย์กิตติศักดิ์อย่างเงี้ย ว่าอาจารย์ครับ มีปัญหาแบบนี้ ผมจะต้องแก้ไขยังไง ถามว่าถ้าเป็นคุณ เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่มีคนโทรมาถาม หรือคุณไปเจอด้วยตัวเอง คุณจะมองโจทย์แบบนี้ยังไง ลองไปดูกันครับว่าถ้าเจอแบบนี้ คุณมีความคิดเห็นยังไง ไปชมกันครับ
อาจารย์ครับ พอดีผมไม่ใช่ช่าง พอดี โค้ดมันขึ้น112แล้วก็สตาร์ทติด มีอาการวูบวูบ อยากสอบถามอาจารย์ครับ
ชมคลิปไปแล้วนะครับ สั้นๆนะครับ ก็เป็นลักษณะของ การทักมาถามนะครับใน Messenger นะครับ ก็บอกว่าอาจารย์ครับทำไงดีรถผม ติดแบบนี้ครับ ติดช้า1ครั้ง แล้วก็เร็ว2ครั้งนะครับ แล้วก็ มีอาการออกตัววูบนิดหน่อย นะครับ คำถามคือ ถ้าคุณเป็น ผู้ที่ จะต้องแก้ไขปัญหารถคันนี้ในลักษณะของการให้คำตอบกับลูกค้ากับคนที่โทรมาถาม หรือคุณเจอแบบนี้กับคนที่เข้ามาถาม นะครับ หรือลูกค้าที่เข้ามาซ่อม คุณจะ มีสเต็ปการทำงานยังไง นะครับ รถมีการกระพริบรหัส อะไรที่เขาบอกมา แล้วมันใช่ปัญหา ที่เขาพูดหรือไม่อย่างไร นะครับ คำถามของเรื่องนี้เนี่ย มันง่ายนิดเดียวเลยนะ ถ้าคุณเข้าใจในระบบ คุณเข้าใจในความหมายของ การเกิดการกระพริบรหัสปัญหา และคุณเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมา มันคืออะไรยังไง นะครับ คนที่ส่งมาชื่อว่ายิ้มได้ความสุขก็ตามมานะครับ ถามว่าเขาจะมีความสุข และยิ้มได้ไหม หลังจากที่โทรมาหาอาจารย์กิตทักข้อความหาอาจารย์กิตขณะที่อาจารย์กิตกำลังขับรถอยู่ คำตอบ มันมีคำตอบแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันจบที่ตรงไหน แต่คำถามที่สำคัญคือคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่างก็ดีไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีหรือเป็นคนที่กำลังให้ความสนใจกับ การเรียนรู้ระบบหัวฉีดเนี่ย ในลักษณะของการกระพริบรหัสปัญหา ในลักษณะของการ เกิดปัญหา ในความหมายของรหัส12ในลักษณะของการอ่านรหัสใช่หรือไม่ที่เขาอ่าน แล้วเมื่ออ่านได้12แล้วสิ่งที่เราต้องไปตรวจเจอ มันคืออะไรสายสีอะไรขั้วที่เท่าไหร่ เราพอที่จะมีไอเดียมองนี้ไหมแต่บอกใบ้นิดนึง ก่อนเราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย เราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน การเดินไปข้างหน้ามันไม่ยาก แต่ถ้าเราเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ได้ดูว่าเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ที่จุดไหน การเดินไปข้างหน้ามันก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไปก็ได้ครับ บอกใบ้แล้วนะ ลองไปคิดดูซิว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะ มีคำตอบ มีคำถาม ในเรื่องนี้ อย่างไร นะครับแล้วก็มาดูเฉลยอาจารย์ในคลิปต่อไปนะครับ นะ ฝากให้คิดครับ ช่วยๆกันตอบมาว่าถ้าเป็นคุณคุณจะ ถามหรือตอบ กับเรื่องนี้อย่างไรดี กับคลิก 125i คันนี้ กับคำถามของ Facebook ยิ้มได้ความสุขก็ตามมานะครับรับรองว่า ถ้าคุณเข้าใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าใจระดับหนึ่ง คุณจะมีคำตอบที่เป็นคำถามครับ โอเคครับบอกใบ้ขนาดนี้แล้วน่าจะรู้แล้วลองมาตอบกันดูนะครับ ครับผมแล้วพบกันในคลิปต่อไป นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูกิตด้วยนะครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ พอดีผมไม่ใช่ช่าง พอดี โค้ดมันขึ้น112แล้วก็สตาร์ทติด มีอาการวูบวูบ อยากสอบถามอาจารย์ครับ